พุทธจริต สักขะที่สิบหก ฐานศรัทธาแห่งพุทธสาวก ต่อจากนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดอัศวชิตะ และปัญจวัคคีย์ที่เหลือซึ่งผ่านการฝึกฝนอบรมจิตมาดีแล้ว จนได้บรรลุผลในพระสัทธรรม พระพุทธองค์ผู้ทรงแวดล้อมด้วยปัญจวัคคีย์ ผู้ควบคุมอินทรีย์ห้าได้แล้ว ทรงปรากฏเหมือนกับพระจันทร์ในท้องฟ้า แวดล้อมด้วยกลุ่มดาวหัสตา ซึ่งได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ในกาลนั้น บุตรของเศรษฐีคนหนึ่งชื่อยัสสะ เห็นพวกสาวใช้นอนหลับไหลไม่ได้สติ จึงเกิดความวุ่นวายใจ เพราะอาศัยเหตุดังกล่าวนั้น ยสะทั้งที่ประดับด้วยเครื่องแต่งกายอันงดงามทุกอย่าง ได้เดินไปบ่นไปว่า ที่นี่วุ่นวายจริงหนอ โดยมุ่งหน้าไปทางที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ พระตถาคตผู้ทรงรู้อัธยาศัย และกิเลสของสัตว์โลก เมื่อทอดพระเนตรเห็นยสะจึงตรัสว่า ไม่มีกำหนดเวลาสำหรับการบรรลุนิรวาน เธอจงมาที่นี่ และจงรับเอาสภาวะแห่งความสุขเกษมเถิด เมื่อได้ยินพระสุรเสียงของพระพุทธองค์ผู้มีพระเกียรติยศระบือไกล ยสะจึงบังเกิดความปิติยินดีอย่างยิ่ง เปรียบเหมือนคนร้อนกายเดินเข้าไปสู่แม่น้ำฉะนั้น ครั้งนั้น ด้วยผลบุญที่เคยทำไว้ในปางก่อน ยสะขณะที่ยังอยู่ในเพศคฤหัสถ์นั่นเอง ก็ได้บรรลุอรหัตผลทั้งกายและทั้งใจ ยสะผู้มีจิตใจบริสุทธิ์รู้แจ้งและพระสัทธรรมอย่างบริบูรณ์ ในทันทีที่ได้ฟัง เหมือนกับผ้าที่ฟอกด้วยน้ำเกลือจนขาวดูดซับเอาสีย้อมผ้าได้เป็นอย่างดี พระพุทธองค์ผู้เป็นยอดนักพูด ผู้ทรงทำกิจของพระองค์สำเร็จแล้ว และทรงทราบเป้าหมายสูงสุด ครั้นทอดพระเนตรเห็นยสะยืนเขินอายด้วยเครื่องแต่งกายของตนอยู่อย่างนั้น จึงตรัสว่า เพศบรรพชิต ไม่ใช่เหตุผลสำคัญต่อการประพฤติธรรม บุคคลผู้มองเห็นสรรพสัตว์เสมอภาค กันด้วยใจที่เป็นกลาง และข่มอินทรีย์ของตนได้ด้วยความสงบและวินัย ถึงแม้เขาจะสวมใส่เครื่องแต่งกายของคฤหัสถ์ แต่ก็สามารถดำเนินตามพระสัทธรรมได้ บุคคลที่ละทิ้งเรือนแต่กาย แต่ไม่ได้ละทิ้งด้วยใจ และยังมีความเกี่ยวข้องด้วยกาม เขาย่อมได้ชื่อว่าเป็นคฤหัสถ์ ถึงแม้จะอยู่ในป่าก็ตาม บุคคลผู้ละทิ้งเรือนด้วยใจ แต่มิได้ละทิ้งด้วยกายและไม่มีความเห็นแก่ตัว เขาย่อมได้ชื่อว่า เป็นผู้อยู่ป่าถึงแม้จะอยู่ในเรือนก็ตาม บุคคลผู้ได้บรรลุธรรมแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในเรือนหรือเป็นนักพจน์พเนจร เขาย่อมได้ชื่อว่า เป็นผู้หลุดพ้นแล้ว บุคคลครองเพศบรรพชิต ก็เพื่อจะได้รับชัยชนะต่อกองทัพข้าศึกคือกิเลส เปรียบเหมือนนักรบสวมเสื้อเกราะ ก็เพื่อจะเอาชนะกองทัพของฝ่ายศัตรูฉะนั้น จากนั้นพระศาสดาได้ตรัสกับยสะว่า เอหิภิกขุ มาเถิดภิกษุ และด้วยพระดำรัสนี้เอง ยสะจึงกลายเป็นผู้ครองเพศบรรพชิต ในเวลาต่อมา สหายของยสะจำนวนห้าสิบสี่คน ก็ได้บรรลุผลในพระสัทธรรมตามพระยสะ เพราะความผูกพันที่มีต่อพระยสะนั่นเอง สหายของพระยสะต่างเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างรวดเร็ว เนื่องจากผลบุญที่ได้สร้างสมเอาไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน เป็นเหมือนกับผ้าที่เปื้อนแร่กสาระ กับสะอาดดังเดิมในทันทีที่ถูกล้างด้วยน้ำ ณ เวลานั้นได้มีพระสาวกผู้ล้วนเป็นพระอรหันต์จำนวนหกสิบรูปอุบัติขึ้นในโลก พระพุทธองค์ผู้ทรงเป็นที่เคารพบูชาของพระอรหันตสาวกทั้งหลาย จึงตรัสกับพระสาวกเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายผ่านพ้นจากทุกข์แล้ว และได้ทำกิจของตนสำเร็จแล้ว บัดนี้จึงเป็นการสมควรที่เธอทั้งหลายจะช่วยเหลือผู้อื่นที่ยังมีความทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขอให้เธอทั้งหลายจงแยกกันจาริกไปในโลกเพียงลำพังองค์เดียว และจงประกาศพระสัทธรรมแก่ชาวโลกด้วยความกรุณา เพื่อประโยชน์สุขของพวกเขา ส่วนเราตถาคตจะไปที่ตำบลขยา ซึ่งเป็นที่อยู่ของราชฤาษีทั้งหลาย เพื่อโปรดราชฤาษีกัสยปะ ผู้มีฤทธิ์มากเพราะการได้ฌาน จากนั้นพระสาวกทั้งหลาย ผู้เห็นแจ้งพระสัทธรรมจึงออกเดินทางจาริกไปในทิศต่างๆ ทั่วสารทิศ ตามที่มีพระบรมพุทโธวาท ขณะเดียวกันพระสุคตมหามุนี ผู้ทรงเป็นอิสระจากทวันทวธรรม ก็ได้เสด็จไปยังตำบลขยา ต่อจากนั้น พระองค์ก็ได้เสด็จไปถึงตำบลขยา และเมื่อเสด็จเข้าไปใกล้ป่าเป็นที่บำเพ็ญตบะ ก็ทอดพระเนตรเห็นฤาษีกัสยปะ อาศัยอยู่ณที่นั้น เหมือนกับตบะปรากฏในรูปของบุคคล ถึงแม้จะมีที่พำนักมากมายในภูเขาและในป่า แต่พระทศพลผู้ทรงปรารถนาจะโปรดฤาษีกัสยปะ ก็ได้ตรัสขอที่พำนักกับฤาษีกัสยปะ ครั้งนั้น เพื่อที่จะทำร้ายพระมหามุนีด้วยเจตนามุ่งร้าย ฤาษีกัสยปะจึงมอบเรือนไฟที่มีงูใหญ่ อาศัยอยู่แต่ พระองค์ ในเวลากลางคืน งูซึ่งมีสายตาดุร้ายเห็นพระมหามุนีผู้ทรงสงบนิ่ง และปราศจากความกลัว ผู้ทอดพระเนตรมันอยู่ณที่นั้น มันจึงขู่พระมหามุนีด้วยความเดือนดาล เรือนไฟได้ลุกโพ่งขึ้นเพราะความเดือนดาลของงู แต่ไฟก็เหมือนกับจะเกรงกลัว หาได้สัมผัสพระวรากายของพระมหามุนีไม่ พระเคาตมพุทธเจ้าประทับนั่งนิ่ง โดยไม่สะดุ้งกลัวแม้เรือนไฟจะลุกโพลงไปถึงทั่ว ก็ตาม เปรียบเสมือนพระพรหมนั่งเปล่งรัศมี อยู่ในขณะที่ไฟบรรลัยกัลป์ดับลงในเวลาสิ้นกัน เมื่อพระพุทธองค์ประทับนั่งอยู่ณที่นั้นโดยไม่ทรงได้รับอันตราย และไม่ทรงขยับเขยื้อนพระวรากาย งูใหญ่ผู้เต็มไปด้วยความประหลาดใจจึงได้ถวายบังคม แด่พระมุนีผู้ทรงเป็นจอมฤาษี ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณสวนกวาง เมื่อคิดถึงพระมหามุนี ผู้ประทับอยู่ในเรือนไฟนั้น ต่างก็มีความทุกข์ใจอย่างมาก และเต็มไปด้วยความสงสารด้วยคิดว่า นักบวชนั้นคงถูกเผาไปเสียแล้ว ครั้นเมื่อราตรีผ่านพ้นไป พระผู้ทรงเป็นยอดของผู้นำจึงได้ทรงจับงูไว้ใส่ในบาตรของพระองค์อย่างสงบ แล้วนำงูนั้นไปแสดงแก่ฤาษีกัสยปะ เมื่อได้เห็นอานุภาพของพระพุทธเจ้า ฤาษีกัสยปะก็รู้สึกประหลาดใจ แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าไม่มีผู้ใดมีมหิทธานุภาพเหนือกว่าตน ครั้งนั้น เมื่อพระมหามุนีทรงทราบความคิดของฤาษีกัสยปะ พระองค์ผู้ทรงสงบจึงทรงชำระจิตใจของเขา ด้วยการแสดงปาฏิหาริย์ที่สมควรแก่โอกาส ต่อมาเมื่อเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าทรงมีอิทธิปาฏิหาริย์มากกว่าตน ฤาษีกัสยปะจึงตัดสินใจที่จะพิชิต เอาพระสัทธรรมของพระองค์ บริวารของฤาษีอรุวิลวะกัสยปะจำนวนห้าร้อยคนเมื่อเห็นฤาษีกัสยปะเปลี่ยนใจโดยฉับพลัน จึงพากันรับเอาพระสัทธรรมนั้นเช่นเดียวกัน เมื่อพี่ชายและบริวารของพี่ชายได้ข้ามฟากไปสู่ฝั่งโน้น แห่งสังสารวัฏและได้ถอดเครื่องนุ่งห่มของตนซึ่งทำด้วยเปลือกไม้แล้ว ฤาษีทั้งสองซึ่งนามว่าขยากัสยปะและนทีกัสยปะ ก็ได้เดินทางมาสู่สถานที่นั้น ครั้นมาถึงต่างก็ได้ประพฤติตนไปตามวิถีแห่งพระสัทธรรม ต่อจากนั้น ณ ภูเขาขยสีสะ พระมหามุนีได้ทรงแสดงหลักธรรมแห่งความหลุดพ้น โปรดฤาษีกัสยปะทั้งสามพี่น้อง พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายว่า โลกทั้งปวงนี้ถูกแผดเผาอย่างไร้ที่พึ่งด้วยไฟคือราคะและโทสะ ซึ่งปกคลุมด้วยกลุ่มควันคือความหลงผิดคือโมหะ และเกิดจากความนึกคิดคือวิตก โลกนี้ถูกไฟเผาไหม้จนเกรียมด้วยไฟคือกิเลส เพราะไร้ความสงบและปราศจากผู้นำ โลกจึงถูกแผดเผาซ้ำแล้วซ้ำอีก ด้วยไฟคือชรา พยาธิ และมรณะ เมื่อพิจารณาเห็นว่าโลกนี้ไร้ที่พึ่งและถูกแผดเผาด้วยไฟมากมายหลายชนิด ผู้มีปัญญาจึงฝึกฝนร่างกายจิตใจและอินทรีย์ทั้งหลาย จากการฝึกฝนอบรมนั้น เขาจึงบรรลุความปรารถนาคือความปราศจากราคะ ต่อจากนั้นก็บรรลุถึงความหลุดพ้น เมื่อเป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เขาจึงรู้ว่าเขาหลุดพ้นแล้วโดยประการทั้งปวง ครั้นพิจารณากระแสของการเกิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว เขาจึงยึดเอาการดำรงชีวิตอย่างสมณะ และบำเพ็ญกิจของตนจนสำเร็จ สำหรับเขาจะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เมื่อภิกษุจำนวนหนึ่งพันรูปได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า จิตของภิกษุเหล่านั้นก็หลุดพ้นจากอาสวะในทันที เพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ครั้งนั้น พระพุทธองค์ทรงปรากฏพร้อมด้วยพระกัสยปะสามพี่น้องผู้มีปัญญามาก เหมือนกับพระสัทธรรม คือพระธรรมปรากฏร่างขึ้น มาแวดล้อมด้วยทาน ศีล และวินัย ป่าสำหรับบำเพ็ญพตบะ เมื่อปราศจากฤาษีกัสยปะสามพี่น้อง จึงดูหม่นหมอง เปรียบเสมือนชีวิตของคนเจ็บป่วย ผู้ไม่มีธรรม ทรัพย์ และความยินดีฉะนั้น จากนั้นเมื่อทรงระลึกถึงสัญญาที่ทรงให้ไว้แก่พระราชาแห่งชาวมคธก่อนหน้านั้น พระมหามุนีผู้ทรงแวดล้อมด้วยภิกษุทั้งหมดจึงเสด็จดำเนินไปยังกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้น เมื่อพระราชาแห่งชาวมคธได้สดับว่าพระตถาคตเสด็จมาถึงเขตแดนของสวนไผ่ นามว่าเวนุวนะ พระองค์จึงเสด็จไปเฝ้าพระตถาคตพร้อมด้วยเหล่ามนตรีและข้าราชบริพาร ครั้งนั้น ชาวเมืองผู้มีดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ ต่างพากันออกมาตามถนนบนภูเขา บ้างก็เดิน บ้างก็ขี่ยานพาหนะ ตามสมควรแก่ฐานะของตน เมื่อทอดพระเนตรเห็นพระมุนีผู้ประเสริฐสุด แต่ที่ไกล พระราชาแห่งชาวมคธจึงรีบเสด็จลงจากราชรถ อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะแสดงความเคารพต่อพระพุทธองค์ พระราชาทรงรับสั่งให้หยุดพัก พัดแส้จามารี พัดวีชนี และข้าราชบริพารไว้เบื้องหลังแล้ว จึงเสด็จเข้าไปเข้าเฝ้าพระมุนี ดุจพระอินทร์เข้าไปเข้าเฝ้าพระพรหมฉะนั้น พระราชาทรงน้อมพระเศียรถวายบังคมพระมหามุนี จนทำให้ผ้าโพกพระเศียรสั่นไหว จากนั้นจึงประทับนั่งบนหญ้า ตามที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาต ความนึกคิดได้เกิดขึ้นแก่ประชาชนทั้งหลายผู้มาประชุมกันณตรงนั้นว่า โอ้ อานุภาพของพระศากยมุนีช่างน่าอัศจรรย์ ฤาษีผู้น่าเคารพนามว่ากัสยปะ ได้เป็นศิษย์ของพระศากยมุนีไปแล้วหรือ ครั้งนั้น พระพุทธองค์เมื่อทรงทราบความนึกคิดของประชาชนทั้งหลาย จึงตรัสถามพระกัสยปะว่า ดูก่อนกัสยปะ ท่านเห็นคุณลักษณะอะไร หรือจึงได้ละทิ้งการบูชาไฟ เมื่อพระบรมศาสดาทรงกระตุ้นพระกัสยปะด้วยพระสุรเสียงดุจเมฆคำรามเช่นนั้น พระเถระจึงประนมมือขึ้นทั้งสองและกราบทูลด้วยเสียงอันดังในท่ามกลางที่ประชุมของคนจำนวนมากว่า ข้าพระองค์ละทิ้งไฟก็เพราะผลของการบูชาไฟ และการถวายเครื่องสังเวยในไฟ เป็นไปเพื่อการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ และผูกพันอยู่กับความทุกข์ทางใจมากมาย ข้าพระองค์ละทิ้งไฟก็เพราะด้วยการสวดมนต์พึมพรำ ด้วยการถวายเครื่องสังเวยในไฟ และด้วยการกระทำที่เกิดจากความกระหายต่ออารมณ์และอินทรีย์ ความกระหายต่อสิ่งเหล่านั้นก็มีแต่จะทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ ข้าพระองค์ละทิ้งไฟก็เพราะด้วยการสวดมนต์พึมพำ และด้วยการถวายเครื่องสังเวยในไฟ การเกิดก็ยังไม่หมดไป แต่เพราะความทุกข์เนื่องจากการเกิดนั้นใหญ่หลวงนัก ข้าพระองค์ละทิ้งไฟ ก็เพราะความเชื่อที่ว่าความดีสูงสุดเกิดจากการบูชายัญ และเกิดจากการบำเพ็ญตบะนั้นเป็นความเชื่อที่ผิด ข้าพระองค์ละทิ้งไฟก็เพราะได้รู้สภาวะอันสุขเกษม ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ซึ่งหลุดพ้นไปจากความเกิด ความตาย ดังที่ข้าพเจ้าได้ยืนยันแล้ว เมื่อทรงสดับถ้อยคำที่พระกัสยปะกราบทูล ซึ่งเป็นถ้อยคำที่ปลูกศรัทธาและอุดมไปด้วยแก่นสารดังนี้ พระพุทธองค์ผู้ทรงเป็นยอดครูฝึก จึงตรัสกับพระกัสยปะว่า เชิญเถิดท่านผู้ประเสริฐ นี้คือผลงานที่ดีที่สุดที่ท่านได้ทำสำเร็จแล้ว ในบรรดาธรรมที่หลากหลาย ท่านได้บรรลุธรรมที่ดีที่สุดแล้ว จากนั้นขอให้ท่านจงปลุกเร้าจิตใจของที่ประชุมด้วยการแสดงฤทธิ์ต่างๆของท่าน ดุจคนผู้มีขุมทรัพย์นำทรัพย์สมบัติชนิดต่างๆออกมาแสดงฉะนั้น ครั้งนั้น พระกัสสยปะกราบทูลว่า พระเจ้าข้า และเมื่อเนรมิตร่างกายของตนให้เล็กลงแล้ว จึงได้เหาะขึ้นไปเหมือนกับนกบินขึ้นสู่ท้องฟ้า พระกัสสยปะผู้เชี่ยวชาญในอิทธิฤทธิ์ยืนอยู่บนท้องฟ้า เหมือนยืนกับยืนอยู่บนตอไม้ เดินอยู่บนท้องฟ้า เหมือนกับเดินอยู่บนพื้นดิน นั่งอยู่บนท้องฟ้า เหมือนกับนั่งอยู่บนเก้าอี้ จากนั้นก็นอนลงบน ท้องฟ้านั่นเอง ทันใดนั้นพระกัสสยปะก็ได้ทำร่างกายให้ลุกเป็นเพลิงไฟ เหมือนกับไฟขณะเดียวกันก็พ่นน้ำออกมา เหมือนกับเมฆ และทำทั้งสองอย่างไปพร้อมกัน ขณะที่ก้าวเดินไปกับทำร่างกายให้ลุกโชน และพ่นน้ำออกมาอย่างนั้น พระกัสสยปะจึงปรากฏเหมือนกับก้อนเมฆหลั่งน้ำฝนออกมา ขณะที่มีสายฟ้าแลบแปรปราบ ประชาชนเฝ้าดูพระเถระด้วยความอัศจรรย์ใจ ทุกสายตาจดจ้องพระเถระอย่างไม่ลดละ และเมื่อจะกราบพระเถระด้วยความเคารพ พวกเขาก็ส่งเสียงอื้ออึงเหมือนดังราชสีห์คำราม ครั้งนั้น ก่อนจะจบการแสดงฤทธิ์ พระกัสสยปะได้น้อมเศียรถวายบังคมพระมหามุนีและกราบทูลว่า ข้าพระองค์เป็นสาวกที่ได้ทำกิจสำเร็จแล้ว ครูของข้าพระองค์ก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้า ประชาชนชาวแคว้นมคธเมื่อเห็นพระกัสสยปะถวายความเคารพแด่พระมหามุนีเช่นนั้น จึงพากันสรุปว่า นี้คงเป็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระสัพพัญญูเป็นแน่ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงประทับอยู่ด้วยคุณธรรมอันประเสริฐ ครั้นทราบว่าดินได้ถูกเตรียมไว้ดีแล้ว จึงได้ตรัสกับพระเจ้าเสรณยะ ผู้ปรารถนาจะฟังพระสัทธรรม เพื่อประโยชน์แก่พระองค์ว่า ขอถวายพระพร องค์ภูมิบดีผู้ทรงราชอำนาจ และทรงควบคุมอินทรีย์ได้ รูปที่อาศัยจิตและอินทรีย์ย่อมเกิดขึ้น และเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ความเกิดและความตายเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ เพื่อเพิ่มพูนความดี และด้วยการกำหนดรู้เกี่ยวกับการเกิดและการตายทั้งสองนี้อย่างถูกต้อง มันก็จะนำไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับร่างกาย โดยการกำหนดรู้ร่างกายพร้อมทั้งอินทรีย์ว่าเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดและความตาย จึงไม่ควรเลยที่จะทำหรือคิดว่าสิ่งนี้เป็นเราหรือของเรา ร่างกายและอินทรีย์ไม่มีสภาพที่แท้จริงในตัวของมันเอง สิ่งเหล่านี้เกิดก็เป็นทุกข์ และดับก็เป็นทุกข์ เมื่อบุคคลเข้าใจสิ่งนี้ว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเรา เมื่อนั้นเขาย่อมได้บรรลุนิรวาน อันเป็นสภาวะที่สูงสุด และไม่มีความเปลี่ยนแปลง คนทั้งหลายยึดมั่นและผูกติดอยู่กับความคิดว่ามีตัวตน ก็เพราะกิเลสคือความเข้าใจว่ามีตัวตน และสิ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วยกับตัวตน และเมื่อพิจารณาเห็นว่าไม่มีตัวตน เขาย่อมหลุดพ้นจากกิเลส ความเห็นผิดคือมิจฉาทิฏฐิ ย่อมผูกมัดไว้ ส่วนความเห็นชอบคือสัมมาทิฏฐิ ย่อมปลดปล่อย สัตว์โลกนี้อาศัยความคิดว่ามีตัวตนจึงไม่อาจเข้าใจความจริง ถ้าอัตมันคือตัวตนมีอยู่จริง มันก็อาจเป็นสิ่งที่ยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนก็ได้ จากการเชื่อว่ายั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนอย่างใดอย่างหนึ่ง ผลกระทบที่เสียหายอันใหญ่หลวงก็จะตามมา ถ้าสมมติว่าอัตมันตัวตนไม่ยั่งยืน เมื่อนั้นก็จะไม่มีผลของกรรม คือการกระทำ และจะไม่มีการเกิดใหม่ เพราะความหลุดพ้นก็ย่อมเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องใช้ความพยายามเลย แต่ถ้าอัตมันตัวตนเป็นสิ่งที่ยั่งยืน และแผ่ไปทุกหนทุกแห่ง ก็จะไม่เกิดและไม่ตาย เพราะว่าอากาศซึ่งแผ่ไปทุกหนทุกแห่ง และเป็นสิ่งยั่งยืนย่อมไม่ดับและไม่เกิด ถ้าอัตมันคือตัวตนนี้มีอยู่ทั่วไปในธรรมชาติ ก็จะไม่มีที่ใดเลยที่ไม่มีอัตมัน และเมื่อมันตายก็คงมีความหลุดพ้นเกิดขึ้นแก่ทุกคนโดยทั่วกัน เมื่อมันมีอยู่ทั่วไปตามธรรมชาติ มันก็คงจะอยู่นิ่งเฉยและคงไม่มีการทำกรรม และเมื่อไม่มีการทำกรรม การรวมของผลของกรรมจะมีได้อย่างไร ถ้าอัตมันคือตัวตนทำกรรมเอง มันก็คงจะไม่สร้างความทุกข์ให้แก่ตัวมันเอง เพราะใครเล่าที่เป็นใหญ่ในตัวเองจะสร้างความทุกข์ให้แก่ตนเอง ทฤษฎีที่ถือว่ามีอัตมันยั่งยืน ย่อมนำไปสู่ข้อสรุปว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง และเพราะเรายังประสบความสุขและทุกข์ เราจึงเห็นว่ายังมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ ความหลุดพ้นคือนิรวาน เกิดจากการได้มาซึ่งปัญญาและการสละเสียซึ่งกิเลส แต่เพราะอัตมันนิ่งเฉยและแผ่ไปทุกหนทุกแห่ง ความหลุดพ้นสำหรับอัตมันนั้นจึงไม่มี บุคคลไม่ควรกล่าวเช่นนี้ว่ามีอัตมันคือตัวตน เพราะจริงๆแล้วอัตมันไม่ได้มีอยู่จริง ยิ่งไปกว่านั้น เพราะอัตมันไม่สามารถก่อให้เกิดผลใดๆ มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่อัตมันจะทำกรรม เนื่องจากไม่ชัดเจนว่าอะไรเป็นสิ่งที่ต้องทำ หรือใครเป็นผู้ที่ต้องทำ อัตมันจึงไม่อาจกล่าวได้ว่ามีอยู่ในลักษณะอย่างนั้น คือยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืน ดังนั้น อัตมันจึงไม่มีอยู่จริง ขอถวายพระพรพระผู้ทรงเป็นยอดนักฟัง ขอพระองค์จงสดับคำสอนเกี่ยวกับวิธีที่สังสารวัฏหมุนไป และการขจัดร่างกายซึ่งไม่มีทั้งผู้ทำ ไม่มีทั้งผู้เสวยและผู้สั่ง วิญญาณคือการรับรู้อารมณ์ทั้งหก เกิดขึ้นได้เนื่องจากอินทรีย์หกและอารมณ์ของอินทรีย์หก ผัสสะเกิดขึ้นจากกลุ่มของเหตุสามดังนั้น ความรู้สึก เจตนา และการกระทำจึงขับเคลื่อนไป เพราะการบรรจบกันของแก้วมณีสำหรับก่อไฟ เชื้อเพลิง และพระอาทิตย์ ไฟจึงเกิดขึ้นโดยคุณสมบัติทั้งสามอยู่รวมกันฉันใด การกระทำของปัจเจกบุคคลย่อมเกิดขึ้น เพราะอาศัยพุทธิคือการรับรู้ อารมณ์ของอินทรีย์และอินทรีย์ฉันนั้น หน่อพืชงอกขึ้นจากเมล็ดพืช ครั้นหน่อพืช ก็ไม่ได้เป็นอันเดียวกันกับเมล็ดพืช และทั้งสองนั้นก็ไม่ได้อาจมีขึ้นได้โดยปราศจากกันและกันฉันใด ร่างกายและความสัมพันธ์ภายในระหว่างอินทรีย์กับพุทธิ ก็เป็นฉันนั้นเช่นเดียวกัน ครั้งนั้นเมื่อพระราชาแห่งชาวมคธ ได้สดับพระธรรมเทศนาของพระมหามุนีผู้ประเสริฐสูงสุด ผู้ทรงประกาศเป้าหมายสูงสุดและความดีสูงสุด พระองค์ทรงบังเกิดดวงตาเห็นธรรม ดวงตานั้นไม่มีความหม่นหมอง ปราศจากราคะ และไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน ในที่ประชุมนั้น ประชาชนผู้อาศัยอยู่ในเมืองหลวงของแคว้นมคธ และเทวดาทั้งหลายเมื่อได้ฟังพระสัทธรรมเทศนาของพระมหามุนี ต่างก็มีจิตใจผ่องใส และได้บรรลุอมตะภูมิที่ไม่มีความเปลี่ยนแปลง สักขะที่สิบหกชื่อ ธารศรัทธา แห่งพุทธสาวกในมหากาพย์พุทธจริต จบเพียงเท่านี้